ดูสวีทมากนะพี่เห็นใน
จริง
ไอจีอิจฉา
ตอนทะเลาะก็ไม่มีเวลากดโทรศัพท์ถ่ายหรอกค่ะ
เฮ้ยแต่จริงๆพี่ดูสายตานะสายตาสามีเขา
รักเมีย
รักรู้เลยว่ารักเมียมาก
มีอะไรมัดใจสามีวะ
ถ้าพูดถึงเคล็ดลับเลยเนี่ยนะคะเป็นเคล็ดลับที่นุ้ยพูดเลยว่าไม่เคยเชื่อเรื่องนี้มาก่อนแต่พอลองแล้วแบบเอ้าได้ผลนี่ จริงๆนั่นก็คือเรื่องกลิ่นมาดามฟินเลยค่ะคราวนี้ก็รู้จักกับเจ้าของโรงงานที่ผลิตให้มาดามฟินเนี่ยแหละค่ะเป็นเพื่อนปอนตั้งแต่ป.1 เขาบอกว่าเนี่ยเขาผลิตให้เองคือจริงๆนุ้ยใช้ก่อนนะ แล้วเขาก็เห็นว่านุ้ยใช้เขาเลยโทรมาหาปอนว่าเฮ้ยปอนเนี่ยโรงงานเขาผลิตให้เองนุ้ยไปที่โรงงานเพื่อนเขาบอกว่าใช้หัวน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศสใส่มาในนี้เนี่ยนะคะ เกิน 40% ที่อยู่ในขวดนี้ทำให้อะไรทำให้ติดทนนานจะเห็นว่ามาดามฟิน1กลิ่นเนี่ยหอมหอมแบบไม่โป๊ะหอมแพงแล้วทำไมหอมติดทนเพราะว่าเขาใช้หัวน้ำหอมที่ค่อนข้างเยอะและเป็นหัวน้ำหอมคุณภาพดี นี่คือเหตุผลที่ทำไมดาราหลายๆคนใช้สถาบันอีฟราเนี่ยรับรองเลยว่ากลิ่นของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์
ถ้าไปซ้ำเนี่ยเขาจะออกใบรับรองไม่ได้
เขาจะไม่ให้ใบรับรองนี้นะคะแล้วก็มียอดซื้อซ้ำเยอะใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเวลาตัวเราหอมอะค่ะ พี่ลองนับสิคะกี่ดอกคะ
โอ้ย
เยอะมากมันเป็นกลิ่นดอกไม้ มันเป็นกลิ่นดอกไม้ แล้วรู้สึกว่าคือพอมันตัวหอมอะค่ะแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยมันอยากจะอยู่ใกล้เรามั่นใจตัวเราเองไม่ใช่อยู่ใกล้แค่สามีคนเดียวเวลาที่เราไปที่ที่เป็นสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมาขอถ่ายรูปเราเราก็รู้สึกแบบมั่นใจเชิญค่ะ
นะใครมาใกล้ชิดอย่างเงี้ยเนาะ
บางทีเราทำงานมาทั้งวันที่สำคัญคือนอกจากกลิ่นไม่โป๊ะแล้วเนี่ยเวลาอยู่ด้วยทั้งวันพอฉีดไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยเคยฉีดบางยี่ห้อเนี่ยฉีดไปแล้วเนี่ยประมาณ3ชั่วโมงกลิ่นเปลี่ยน5ชั่วโมงกลิ่นหายแต่อันนี้ยังอยู่กับเราจนกลับถึงบ้านนะคะ จะบอกว่า3กลิ่นนี้นะคะสามารถที่จะฉีดเดี่ยวก็ได้ฉีดผสมก็ได้ของนุ้ยเนี่ยนุ้ยชอบ Fin in Black ผสมกับ Fin in Love มันจะกลิ่นเป็นแบบว่าลึกลับแต่ว่าดูหวานหวานนิดๆเป็น3กลิ่นที่ขายดีมากๆนะคะดาราใช้เยอะมากๆแล้วก็ใช้จริงกันด้วยนะคะ3กลิ่นนี้นะคะปกติ 3,870 บาทวันนี้ไม่ต้องจ่ายราคานั้นค่ะควักมา 1,990 บาทแถมนี่เลยค่ะโลชั่นดอกไม้ฟรีใหญ่เท่านี้นี่ใหญ่กว่าหน้า
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าหน้าอีกนี่เป็นยังไง3แถม2วันนี้นะคะจาก 5,450 บาทไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
จุ๋ย
ยืนยงใช้แล้วใช้อีกมีพี่ใหม่มีพี่มาช่ามีน้องกวางมีพี่ตินามีพี่ตั๊กแล้วก็พี่ไฮายพี่สุ
นี่
พวกเราใช้กันหมด
และพี่ไฮายพี่สุและพี่สุริ
พี่สุริและน้องสุจิ